สวัสดีครับช่างบอลเซอร์วิสครับผมวันนี้รีวิวปั้มลมนะครับปั้มลมมิลวอกี้นะครับ รหัส เอ็ม สิบแปด บี ไอ นะครับแรงดันไฟฟ้า สิบแปด โวลต์นะครับกำลังลมสูงสุดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ พี เอส ไอ หรือว่า สิบจุดสาม บาร์นะครับหรือว่า หนึ่งพันสามสิบ กิโลปาสคาลนะครับ โอเคใช้แบต เอ็ม สิบแปด นะครับ อ่ามาดูด้านหน้ากันก่อนครับด้านหน้าก็มีช่องใส่แบตนะครับ ใส่ได้ถึง สิบสอง แอมป์ครับฝั่งนี้น่าจะเป็นหัวปั้มลมนะครับ ดูด้านหน้าครับดูกันแบบไม่อ่านคู่มือนะครับอันนี้ปุ่มเปิด อ่าอันนี้ก็น่าจะเป็นปุ่มแรงดันอันนี้ พี เอส ไอ นะครับ อ่า unit ไม่ไป อ่า unit unit ไปไหมไปไหม ไม่ไป memory memory หนึ่ง memory สอง memory สาม memory สี่ ก็ไม่แล้วก็ บวกลบนี้คืออะไรเอ่ยอ๋อแรงดันปั้มลมนะครับบวกลบ อ่าเริ่มต้นที่สิบ เริ่มต้นที่ศูนย์ พี เอส ไอ สิบ ครับโอเคอันนี้กดปุ่มเติมลม อ่าโอเค ปิดเปิดโอเค หน่วยลมนะครับแล้วก็ข้างหลังก็มีสาย ยาวประมาณ ยาวประมาณ น่าจะหนึ่งเมตรได้นะครับสาย แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมตัวต่ออะแดปเตอร์ นะครับ ตัวเติมลูกบอลแล้วก็ตัวเป่าลมครับผม โอเคอันนี้ตัวลูกบอล มีหัวอะแดปเตอร์นะครับมาต่อกับตัวนี้สำหรับเติมมอไซค์นะครับจะได้เติมง่ายนะครับ อ่า เป็นหัวอะแดปเตอร์นะครับ นี่ ไว้เติมมอไซค์จะได้เติมง่ายขึ้นนะครับ โอเค หัวเติมลม ทดลองเติมลมนะครับ อ่า อันนี้ก็ใช้หัวที่อะแดปเตอร์แปลงมาแล้ว โอเค แรงดันลมตอนนี้ สิบสี่ พี เอส ไอ นะครับแรงดันที่ล้อ สิบสี่ พี เอส ไอ เราจะเติม สามสิบ นะครับ สามสิบ นะครับแล้วก็กดเติม สามสิบ พี เอส ไอ อ่าขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว สามสิบสี่ สามสิบสามกำลังปล่อยลม สามสิบสามอยู่ ดูครับว่าได้ไหมครับ แรงดันที่เติม สามสิบแรงดันที่ ล้อสามสิบ พี เอส ไอ เดี๋ยวผมลองปิดเครื่องนะครับ เปิดใหม่ อ่ะแรงดันได้สามสิบสาม พี เอส ไอ ครับผม ถ้ากดเติมมันจะเป็นยังไงครับ ลมก็เติมโอเคได้มีเพี้ยนอยู่เล็กน้อย โอ้นี่มีไฟฉายแคมปิ้งพร้อม ล้อหลังนะ